โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่ผมกับ Furora Erikusa นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Sandvich ของ Heavy
Sandvich
โยริชิช
นะครับ Sandvich ทำอะไรได้ครับ เพิ่มเลือดครับ
เพิ่มเลือดนะ ยิง ต่อย ต่อย
ครับ ต่อยไปครับ50ครับ โดนไปแล้วครับ
ต่อยให้เหลือ100เลย
จออุจอโอเค
ยัง อีก2หมัด พอ เนี่ยฮะ ใกล้ตายแล้ว โอ้ทำไงดี วิ่งหนี
อย่างนี้นะ
นี่ เล่นกันเป็นเด็กน้อยเลยมั้ง
มันทำอะไร มันทำอะไรอ่ะมันทำอะไร
นี่ เลือดเพิ่มเต็มฮะ
ครับมันก็จะเต็มเปี่ยม
ไม่ว่ายังไงก็เต็มครับ เลือดเหลือ1กินยังไงก็เต็ม อ่ะคลิกขวา
นะครับ
คลิกขวา Sandvich สามารถคลิกขวาได้ฮะ
โยนครับ เป็นการโยนให้ฝ่ายตรงข้ามว่าออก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 
ใช่ ซึ่งมัน
ออก นะ
ไม่สามารถใช้กันได้ เป็นแค่บางที่
ลองดู เฮ้ย สมมุติเราเป็น friendly กัน
ลองเป็นเรียก
ดีพวก
โอ้ใจดีจังเลยนาย
ทีนี้เพื่อนเราก็เพิ่มครับ
ใจดีจังเลยนาย
ใช่ใช่ใช่
นาย ขอ นาย
ใจมาก ทีนี้มันก็จะเพิ่มครับ ได้ทุกตัวครับ
คือ มันจะเป็นข้อเสียนะครับ
ข้อเสียเวลาเราพลาดครับ
ไปโยนให้ฝ่ายศัตรูครับ
หายแล้วกดผิด
เอาชิบหายแล้วกดผิด
จะให้หมอครับ
จะให้หมอแล้วฝ่ายศัตรูเก็บมา
เก็บ
หรือว่าเพื่อนอีกคนเก็บได้
ครับเวรแล้วไงครับ หมอโหใกล้ตายครับถ้าไม่มียานี่ชิบหายแล้วครับ
หมอตายห่า
หมอ
คลิกขวานะฮะ ย้ำว่ามันกดคลิกขวา ก็สมมุติว่าเรากิน Sandvich ไปเงี้ยฮะ Sandvich หมด
เราไปเก็บยาครับมันก็จะเพิ่มครับ
ไปเก็บยา ซึ่งในแบบนี้มันไม่มียาครับทำไงได้
อย่างให้เพื่อนครับ อย่างให้เพื่อนเราแถบฟูดมันยังไม่เต็มครับ เราก็ไปเก็บยาครับ มันก็จะเต็มเลยครับ
ใช่
ทันทีครับ ทันใด เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ
โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ